จะกลับกล่าวขุนกบีที่ตรีกูฏ ชื่อการวุฒิฤทธิแรงเข้มแข็งขัน เป็นจอมลิงยิ่งใหญ่ในไพรวัน ฉกาจฉกรรจ์กล้าเก่งไม่เกรงใคร มีเขี้ยวแก้วกุณฑลแลขนเพชร จะขามเข็ดศาสตราก็หาไม่ ทรงศักดาฆ่าฟันไม่บรรลัย เทพไทยครุธาแลนาคี เกรงฤทธาวานรสยอนสยง เที่ยวแอบแฝงพานพบก็หลบหนี วันนั้นเจ้าวานรร้อนฤดี จะจรลีไปป่าหาลูกไม้ หัดขยับจับตะบองแล้วย่องย่าง จากที่ทางคูหาที่อาศัย เหาะระเห็จเตร็ดเตร่ร่ายเร่ไป แล้วลงในที่ริมหิมพานต์ เที่ยวเดินชมมิ่งไม้ในไพรสน แสวงผลพฤกษาเป็นอาหาร ได้เชยชิมอิ่มหนำแสนสำราญ เกษมสารเพลิดเพลินเที่ยวเดินมา ฝ่ายโมรากล้าหาญชาญสมร คันไลจรมาในไพรพฤกษา ไปประสบพบกันร่วมมันคา ต่างขวางหน้าจรดลในหนทาง เจ้าโมราเคืองข้องร้องตวาด เหวยอ้ายชาติลิงป่าใหญ่มาขวาง ไม่หลีกกูผู้ร้ายจะวายวาง อยู่ในกลางวันนาอ้ายวานอน การวุฒสุดแค้นแสนโทสา ถลึงตาขู่ตะคอกทั้งหลอกหลอน จึงว่าเหวยคนป่าวิชาธร ก็มึงจรมาขวางหนทางเรา มุทะลุดุดันมาขันขู่ กับว่ากูมาขวางหนทางเจ้า ทำเก่งกล้าว่าขานมาพานเอา จะฆ่าเราง่ายๆอย่าหมายเลย ไม่รู้จักพระการผลาญชีวิต ทำอวดฤทธิ์ที่ไกลกระไรเหวย มากล่าวกลับทับถมด้วยงมเงย มึงจะเลยดับจิต ด้วยฤทธิ์กู แต่ครุธานาคียังหนีหลบ มาพานพบเกรงกลัวตัวเป็นหนู ไม่เชื่อคำทำลำพอง ก็ลองดู อ้ายศัตรูจะไม่รอดตลอดวัน โมราแสนแค้นจริงฟังลิงว่า ให้โกรธากวัดแกว่งพระแสงขัน แล้วชี้หน้าว่าไอ้ลิง เย่อหยิ่งครัน กูจะฟันศีรษะเสียบประจาน ครั้นว่าพลางทางโผนกระโจนฟาด พานราชป้องปัดประหัตประหาร ต่างรับรองว่องไวด้วยชัยชาญ ในดงดานเลื่อนลั่นสนั่นไป โมราฟันลิงรับสับประยุทธ์ ฤทธิรุทธฟันฟาดไม่หวาดไหว ต่างอยู่ยงคงกระพันไม่บรรลัย สองชิงชัยหักโหมเข้าโรมรัน เป็น7 คืน7 วันรบกันอยู่ ต่างต่อสู้จนอ่อนไม่ผ่อนผัน ลงร่อแร่บัดซบด้วยรบกัน พันละวันกลมเกลียวสิ้นเรี่ยวแรง ปางกุมารชาญชัยพระกายแก้ว เสร็จคลาดแคล้วเหาะทะยานหานกำแหง เสียงสนั่นโลกาท้องฟ้าแดง มิได้แจ้งใจตรงคิดสงกา จึงเล็งแลดูไปในไพรสัน เห็นรบกันหานหักอยู่นักหนา ก็เหาะลงตรงไปไพรพนา เห็นวิทยากับลิงนั้นชิงชัย จึงเข้าขวางกลางกั้นแล้วบรรหาร มารอนรานเคืองเข็นเป็นไฉน จะขอถามบอกเราให้เข้าใจ อย่าชิงชัยเลยหนอ เราขอที เจ้าโมราการวุธก็หยุดรบ เห็นมานพมาห้ามความบัดสี ยืนกั้นกลางขวางหน้าทำกล้าดี ความราคีไม่เหือดที่เดือดดาล แต่ลิงเห็นกุมารานั้นกล้าแกล้ว กลายเป็นแก้วมณีสีสันฐาน ได้ฟังคำรำพึงตะลึงลาน โมราหารเคืองใจดังไฟราม เคืองกุมารมาขวางเข้ากลางกั้น เรารบกันเสือกหน้าเข้ามาถาม จึงว่าเหวยกุมารามาห้ามปราม เขาสงครามเมืองไซมิใช่การ จะพลอยพาร่างกายวายพินาศ หัวจะขาดบรรลัยอยู่ไพรสาร พระกายแก้วแววสีฤดีดาน ฟังว่าขานวิทยาเป็นราคี จึงว่าเหวยวิชาธรสัญจรป่า ทำเก่งกล้าข่มขู่เหมือนหนูผี เราห้ามปรามตามประสาความปราณี กลับถือดีพานโกรธพิโรธเรา ไม่รู้จักพระการผลาญพินาศ หัวจะขาดสุดสิ้นอยู่ตีนเขา อย่าทับถมข่มขู่ทำดูเบา ชีวิตเจ้าจะไม่ถึงสักครึ่งวัน โมราแสนแค้นข้างได้ฟังว่า ให้มืดหน้าตาแดงแกว่งพระขัน หมายพิฆาตผาดโผนกระโจนฟัน พงเทวันรับรองด้วยว่องไว แต่การวุฒหยุดดูไม่สู้รบ ค่อยสงบตามประสาอัจฉาใส มิได้เข้าต่อสู้ช่วยผู้ใด สองชิงชัยฟาดฟันประจันบาน วิทยากล้าหาญทยานรบ เห็นมานพฤทธิแรงกำแหงหาญ จึงขว้างแก้วกายสิทธิ์พิสดาร เป็นเพลิงการกลุ่มกลบตลบไป พระสุริยวงศ์เทวาอันกล้าแกล้ว กลายเป็นแก้วมิได้พรั่นประหวั่นไหว ไม่ย่นย่อต่อตีอัคคีภัย อยู่กลางไฟกายกรไม่ร้อนรน เจ้าโมราเห็นกุมารชาญชัยศรี ทนอัคคีกล้าแข็งแสยงขน สิ้นอาฆาตอาจหาญ พานประจน ลงย่อย่นหนอนาถอนาถใจ พระกายแก้วเห็นว่าปัจจามิตร ลงสิ้นฤทธิ์นิ่งอยู่สู้ไม่ไหว จึงว่าเหวยปัจจามิตรฤทธิไกร ทำเป็นไฟไหม้คนเวทมนต์ดี น่ากลัวแท้แต่ตนเราทนได้ ไม่บรรลัยสู้รบหลีกหลบหนี ฤทธิไกรของเจ้าหมดเท่านี้ หรือยังมีแผลงมาให้ข้าดู เจ้าโมราชัยชาญเหี้ยมหาญกล้า ได้ฟังว่าอัปยศความอดสู ได้เห็นฤทธิ์กุมารากล้าพอดู อยู่ทนสู้ไฟฟอนไม่ร้อนรน เพราะร่างกายเป็นแก้ว วับแววสี รัศมีส่องไปทั้งไพรสน ประหลาดผิดมนุษย์ปุถุชน ต้องผ่อนปรนไต่ถามเนื้อความกัน แล้วจึงว่าดูราเจ้ามานพ ผู้เลิศลบฤทธีตีขยัน ทนไฟได้ไม่ตายวายชีวัน คงกระพันหาญกล้าหนักหนานัก เราจะหยุดสงคราม ขอถามหน่อย เจ้าหนุ่มน้อยโสภาปฏิปักษ์ อยู่หนใดบุรีเป็นที่พัก เป็นเชื้อศักดิ์นามวงเผ่าพงใด กายเป็นแก้วแวววามอารามสี ทนอัคคีสาหัสไม่ตัดใส จะไปไหนจึงมาพนาลัย ขอถามไต่อย่าว่าตัวข้าลาม พงนารายกายแก้วแววเวหา ฟังวิทยาปราศัยมาไต่ถาม ทรงแย้มยิ้มพริ้มพรายพิปรายความ เรามีนามกายมณีชวีนวล ที่สำนักของข้าอยู่อากาศ เป็นหน่อนาถภูมินพระอินสวน ลงมาชมไพรสีตามที่ควร แล้วจะด่วนขึ้นไปเฝ้าเจ้าโลกา ได้ฟังเล่าเจ้าโมลากาลวุธ รู้ว่าบุตรองค์เท้าเจ้าเวหา ต่างพากันครั่นครามขามเดชา วางสัตราสารภาพก้มกราบกราน ขอประทานโทสาเหล่าข้าบาท หมิ่นประมาททรงศักดิ์ทำหักหาน จะขอเป็นข้าบาทรับราชการ จนวายปราณอยู่ด้วยองค์พระทรงทัน พระทรงฟังทั้งสองสนองสาร สมัครสมานโอนอ่อนลงผ่อนผัน ทรงหันษาปราศัยขอบใจครัน คงรักกันไปกว่าชีวาวาย ที่ตัวเจ้าผิดพลั้งมาทั้งคู่ ด้วยไม่รู้จักกันดังมั่นหมาย จะงดโทษปลดเปลื้องเคืองระคาย ทั้งสองนายอยู่หนตำบลใด จึงรบกันอยู่ในป่าพนาเวศ มีสาเหตุเคืองกันนั้นไฉน ทั้งสองเจ้าชื่อเสียงสำเนียงไร จงบอกไปให้แจ้งแห่งกิจจา สองทหารชาญชัยฟังไต่ถาม แสดงความสิ้นสุดไม่มุสา ข้าทั้งสองผายผันในวันนา เดินขวางหน้ามาพบจึงรบกัน หากพระองค์สงครามมาห้ามไว้ ถ้าหาไม่ใครก็ใครคงวายขัน วิชาธรบอกว่าตัวข้านั้น อยู่เขตคันบรรพโตชื่อโมรา ฝ่ายวานรว่าข้าชื่อคาวุธ ที่ตรีกูฏข้าอยู่ในคูหา ต่างเล่าความตามอย่างแต่หลังมา เป็นสัจจาที่แจ้งแสดงการ พระกายแก้วแววสีมณีรัตน์ ได้ทราบชัดทั้งสองสนองสาร จึงว่าเจ้าสองราปรีชาชาญ อยู่ดงดานยากไร้ไหนจะดี ไปกับข้าให้เป็นที่พระพี่เลี้ยง มีชื่อเสียงร่วมรักเป็นศักดิ์ศรี ทั้งสองราพากันอัญชลี ความภักดีไปด้วยองค์พระทรงทัน พระกายแก้วชื่นชมด้วยสมคิด คลี่ภูสิทธิ์ของเท้าเจ้าสวรรค์ ปูขึ้นเป็นรถแก้วอันแพรวพรัน แล้วชวนกันขึ้นสู่รถรูจี พระทรงนั่งกลางรถทรงยศถา ให้โมรานั่งหน้าเป็นสารถี กาลวุธนั่งท้ายสบายดี รถมณีเคลื่อนคล้อยก็ลอยมา ต่างยินดีปรีเปรมเกษมสาร แสนสำราญชื่นอารมณ์ชมเวหา ดูเมฆหมอกออกกลาดประหลาดตา กลิ่นดอกฟ้าหอมรื่นชื่นฤทัย การเวกโผผินเที่ยวบินร่อน ฝูงกินนอนร่อนรามาสวัย พระขับรถไล่รุกสกุลใน ต่างชอบใจเสสวนสำรวนกัน ขอสงบเรื่องนี้ไว้ที่ก่อน ยังราร่อนคันไลในสวรรค์ จะกล่าวถึงท่านเท้าเจ้ากุมพัน ครองเขตคันที่สถานพิมานลอย นามท่านเท้าจักรวาลชาญยฤทธิ์ ทศทิศย่นย่อต่างท้อถอย เทพบุตร ครุฑาต่างมาคอย ถวายพลอยเพชรนินดวงจินดา เจ้าพาราพนาสูรภูลสวัสดิ์ ทรงสมบัติปรากฏด้วยยศถา พร้อมข้าเฝ้าสาวสวรรค์กัลยา ดาษดานับแสนแน่นอนันต์ พระยายักษ์ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรุทธ เพศบุรุษเข็นฆ่าไม่อาสัน ด้วยได้พรองค์เท้าเจ้าเทวัน สตรีนั้นข้าจึงตายวายชีวา ประกอบด้วยฤทธิ์สิทธิเวช กระเดืองเดชเลิศลักษณ์เท้ายักษา มีสีพักแปดหัตถ์กุมสัตรา ทรงเดชาปราบจบภพไกร เท้ามีองค์อนงลักษณ์อัคเรศ นามโกเมศโสภาจะหาไหน มีพระราชธิดายอดยาใจ นามวิไลวัลลายอดนารี พระยายักษ์รักบุตรสุดสวาท มิให้คลาดเยื้องย่างจากปรางสี พร้อมพี่เลี้ยงสาวสวรรค์พวกขันที อยู่ข้างที่คอยรักษาธิดามาร จะกล่าวบทรถทองที่ผ่องแผ้ว พระกายแก้วพี่เลี้ยงเคียงขนาน ระถีทองล่องมาณภาพาน แสนสำราญต่างระงับม้อยหลับไป ปางท่านท้าวจักรวาลสำราญราช สถิตอาจดุสิตวินิจฉัย พร้อมข้าเฝ้าท้าวพระยาเสนาใน เทพไทยพระยาครุฑดุษฎี อยู่ที่เฝ้าสุรพงษ์วงเทเวศ ด้วยเกรงเดชจอมมารชาญชัยศรี ทั้งนักศิษย์วิทยาวาสุกรี มาสู่ที่เฝ้ารุมประชุมกัน พระยายักษ์ศักดามหาราช ตรัสประพาสปรีเปรมเกษมสัน ทรงปรึกษาราชกิจที่ติดพัน หารือกันสวนเสอยู่เฮฮา ฝ่ายกายแก้วสุริยวงศ์ทรงพระยศ มาในรถหลับไหลไม่ประสา สองพี่เลี้ยงเคียงชิดก็นิทรา ฝ่ายรัฐาลมจัดพัดตะบึง มาชนเอาวิมานสถานยักษ์ ถูกยอดหักล้มคว่ำลงต่ำผึง พวกที่มาหารือเสียงอื้ออึง บ้างทะลึ่งลุกล้มอยู่สมสาร บ้างผลุดออกนอกวิมานสถานที่ บ้างวิ่งหนีฉุกละหุกออกพลุกพล่าน มิได้รู้เหตุผลต่างรนลาน พระยามารฉวยจักรอันศักดา ออกจากห้องท้องพระโรงณสวรรค์ ระเหตุหันเหาะเหขึ้นเวหา พวกที่ไปประชุมรุมกันมา ต่างใครคลาด้วยกุมภัณฑ์พากันตาม